สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผม OverBoot อีกครั้ง ก็วันนี้ครับเราก็จะอยู่ในเกม Super Smash นะครับ ขอเล่นสั้นๆแล้วกันนะครับ บนเครื่อง WiiU นะครับ ก็ที่เลือกเกมนี้มาเล่นนะครับ เพราะว่าอย่างเห็นครับต้นคลิปเขาว่ามันมีคนต้องการอยากเห็นเก็คโคงะครับ ซึ่งเป็นกบที่รู้จักกันดีนะครับ ที่ซาโตชิได้เอาไปใช้นะครับ แล้วก็มีร่างซิงโคครับ คือซาโตชิกบนะครับเอาล่ะแต่สำหรับเกมนี้นะครับ ก็จะมีกบให้เลือกเล่นครับ แต่ก่อนที่เลือกกบคนคิดว่า เอ้ย เออโอบูเล่นเก่งปะวะ โอเค งั้นเราจะมาให้จะมาให้ดูสถิติกันเลยครับว่า ผมก็ไม่ได้เล่นกากนะ ขออวดหน่อย <laughs> อ่า อันนี้ stat นะครับ ก็เวลาเล่นของผมทั้งหมดนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบแปด ชั่วโมงนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่าเยอะเยอะหรือเปล่าสำหรับเกม Fighting นะครับ เพราะเกม Fighting นี่แมตช์หนึ่งได้อยู่ประมาณสักห้านาทีก็คือจบแล้ว ก็ผมก็ smash ไปหลายคนแล้ว ก็ประมาณหมื่นหมื่นกว่าครั้งก็ได้ อันนี้คือตัวละครที่ผมใช้เล่นนะครับ เนี่ย อันนี้คือจำนวนครั้งที่ผมกดเล่นในหนึ่งตานะครับ ก็รู้กันครับว่าเท่าไหร่ นี่คือตัวละครทั้งหมดนะครับ ก็โอเค งั้นเราก็มีแค่นี้แหละ ให้ดูว่าแน่นอนว่าเกะกบก็ไม่ไม่ได้กากๆอ่ะ ไม่ได้ไม่ใช่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ เอาละผมจะเข้าโหมดออนไลน์นะครับ โหมดออนไลน์ของ Super Smash นี่มีหลายแบบมากครับ มีทั้งใช้ของครับ ไม่ใช้ของ แล้วก็เป็นแบบทีม แล้วก็มีแบบ Tournament นะครับ ซึ่งผมจะมาเล่นในโหมดของ Tournament การที่จะเล่นโหมด Tournament เนี่ย ผมได้ลองกะเวลาดูแล้วว่า ควรจะเล่นตอนประมาณช่วง เก้าโมงถึงบ่ายโมงนะครับ เพราะคนจะเยอะมาก แล้ว Tournament เนี่ยจะมีหลายแบบมากครับ คือจะเป็นแบบสร้างเองกับระบบที่เขาจัดเอาไว้ให้นะครับ ก็ผมจะไม่เล่นแบบระบบที่จัดเอาไว้ให้ครับ เพราะถ้าเกิดเล่นแบบสร้างเองเนี่ย มันจะมันต้องใช้จำนวนคนที่มากพอครับ แล้วก็ต้องมีระยะเวลาที่ตรงกัน แล้วก็มาเล่นด้วยกันครับ แต่อย่างเงี้ยคือมันล็อกเวลาไว้เลยครับ อ่า ผมจะเลือกห้อง อ่า อยากเล่นนะ ไอ้แบบง่ายๆแบบ small เนี่ย small นี่จะมีทั้งหมดแปดคนครับ สงสัยผมคงต้องเลือกแบบ medium นะ อันนี้ห้องนี้เดี๋ยวลองกดออกดูครับ อีกสามนาทีจะเริ่มเล่นนะครับ ก็กดเข้าไปใหม่อีกทีนึง โอเค ตอนนี้มีเจ็ดคน รีบเข้าเลยครับ เอาละสำหรับเกม Super Smash นะฮะ ก็จะมีตัวละครให้เลือกเล่นอยู่ทั้งหมด เอ่อ เกิน ห้าสิบป่ะวะ เอาง่ายคืออยู่ประมาณที่ สี่สิบ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวครับ คือเยอะมากๆครับ แล้วก็จะเป็นการรวมตัวละครทั้งหมดของค่าย Nintendo นะครับ แล้วก็มีของค่ายอื่นมาแจมครับ อย่างเช่น Rockman แล้วก็ลืมนะครับของค่าย Capcom นะครับ อ่า วันนี้ผมจะเล่นเกโคงะนะครับ หรือเกนินจานั่นเอง ผมไม่สามารถที่จะเล่นกบใน Pokkén Tournament ได้ เอามาเล่นในนี้แทนนะครับ เพื่อเรียกเรียกน้ำย่อย ย้อมใจ <laughs> โอเค แต่แต่แต่คืออยากให้มีนะ อ่านงั้นเรามาดูครับว่าเกโคงะใน Super Smash เป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับจะมีท่า Water Shuriken นะครับ แล้วก็มี Low Kick แล้วก็มี Shadow Sneak นะครับ นี่กระโดดนะฮะ ไอ้ท่าที่เป็นเหมือนเป็นดาบนั่นคือท่าคัตนะครับ ที่รู้จักกันดีนะฮะ นี่ยังไงไง อันนี้เป็น Smash ล่างนะครับ อันนี้เป็น Smash บน นี่ก็เป็น Water Shuriken ครับ Water Shuriken นี่สามารถชาร์จได้ครับ เอ่อท่าที่มีชื่อเรียกนี่จะมีคัตมี Water Shuriken อ่า อันนี้ Shadow Sneak ครับ แล้วก็ เอ่อ Waterfall Counter เมื่อกี้ท่าวี Counter ผมไม่รู้มันชื่อท่าว่าอะไร แต่เป็น นี่นี่เป็นหนึ่งตัวนะครับที่แบบหนึ่งตัวในโปเกมอนหกตัวที่มีอยู่ในเกม Super Smash นะครับ ก็สามารถเล่นได้เลยครับ ไม่ต้องมาปลดล็อก โห ตอนแรกนี่เป็นตัวโปรดผมเลยครับ นั่งเล่น นั่งเล่นจนแบบ ขอคุยหน่อย โปรระดับหนึ่ง <laughs> Low kick อืมเฮ้ยไวนะเนี่ยผมไม่รู้ว่า ผมไม่เล่นนานเหมือนกันนะเพราะว่า มันมีหลาย patch เข้ามานะครับซึ่งจะปรับให้ ตัวละครของเกมนี้ครับดูสมดุลแล้วก็ balance มากๆครับ ก็ ผมว่าเกมของงานน่าน่าจะไม่โดนถูกปรับให้มันเก่งหรืออ่อนอ่อนลงนะ อันนี้จะเป็นท่าท่าท้อนนะครับเหมือนไว้เก๊กท่า ผมชอบมากเลยตอนมันออกเสียงเนี่ยคือมันกลายเป็นชื่อมันเอง อืม มีแค่สามท่านะครับ อีกสี่สิบวิครับเริ่มครับ รอคนไปก่อน Shadow Sneak นี่สามารถเลือกระยะได้ครับแต่ว่าเราต้องกดปุ่มปุ่ม B แช่นะครับ หน้า B จะเป็น Shadow Sneak นะครับแล้วก็ B เฉยๆจะเป็น Water Shuriken อืมอันนี้เป็นหลัง แอร์ครับหลังกระโดดกระโดด A อ่ะเออ Shadow Sneak อันนี้จะเป็นรอบ Tournament นี้จะมีทั้งหมด สิบหก คนนะครับไม่รู้ว่าเต็มหรือเปล่าครับถึงต่อให้เกินสักแปดคนก็ได้เล่นครับ ตอนนี้เราอยู่ตอนนี้เวลาประมาณสัก เที่ยงเที่ยงวันนะครับก็น่าจะมีคนเล่นมาเริ่มกันเลยครับ ชอบ แบบว่าเกินแปดคนครับแต่นี่คือได้เล่น <laughs> เอาแล้วครับ เป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ For Glory ครับไอ้ For Glory เออ Medium อ๋อเต็มครับสิบหกคนครับ รอบแรกนะครับเจอกับ ชุกครับ เป็นตัวละครเอกนะครับของ Xenoblade นะครับ Xenoblade Chronicles ครับอืม เขาเป็น Sword Fighter นะครับคือเป็นตัวละครที่ใช้ดาบ ท่าของเขาเนี่ย มีเอกลักษณ์มากครับคือเขาสามารถเปลี่ยน art ได้ art นี่คือจะทำให้ มีทั้งมันมีหลายสีครับและแต่ละสีจะมีความสามารถต่างกันคือจะมีทั้งความเร็วเออกระโดดไกลขึ้นมีโล่ตีแรงขึ้นแล้วก็ smash แรงขึ้นครับมาดูครับ นี่ครับเห็นว่าเขาเปลี่ยนสีนั้นนั่นคือ art ครับ โอเค Water Shuriken แบบ จี้ไปก่อนนะครับ แน่นอนครับเกมนี้นะครับใครที่ เปอร์เซ็นต์เยอะนะครับจะมีโอกาสโอ้โหโดนเคาน์เตอร์ครับท่าเคาน์เตอร์นี่คือท่า Vision ครับ ท่า Vision เท่มากๆครับนี่นี่เตะครับ low kick โอ้โหโดนสวนกลับมา Water Shuriken ครับ Water Shuriken นี่ก็เขาก็สามารถเคาน์เตอร์ได้นะครับแต่ว่าน่าจะไม่โดนเรา โอ้โหอีกแล้ว Faster นี่คือจะทำให้ตัวเขาตีแรงขึ้นนะครับแต่ว่า smash นั้นจะเบาลง อุ้ย มีแหละช่วงๆเนี้ยโอ้โห โดน smash ไปหน้าเต็มๆครับยังไงอีกแล้วครับ เรา smash หน้าใช้ท่า cut เข้าไปนะครับ โดนเคาน์เตอร์กลับมาปิวเลยครับ Shadow Sneak นี่เราก็สามารถที่จะ กลับเข้ามาบน stage ได้นะครับเป็นอีกท่าหนึ่งที่ทำให้เราไม่ตายโอ้โหโดน smash หลังครับ เรียบร้อยครับ เราจะเหลือแค่ชีวิตเดียวนะครับ เขายังอยู่แค่สองชีวิตโอ้โหเกือบโดนแล้ว เตะล่างเตะล่างครับ ยังไง Water Shuriken โอ้โหหลบได้ครับ Water Shuriken เป็นเป็นตัวที่ หายากครับคนที่เล่นตัวนี้นะครับเพราะว่า เอ่อ มันไม่ค่อยมันมันมีตัวละครอื่นที่ใช้ดาบและเก่งกว่าครับ โอ้โห เหมือนเหมือนผมจะไปหนัก โดนเคาน์เตอร์เนี่ยจะแพ้ไหมเนี่ย Waterfall ขึ้นมาครับ อืมมารออยู่แล้วเอ้ยคัดไม่โดน โอ้โหเก่งมากครับเนี่ย นี่นี่ถ้าเกิดเขาโดน smash นี่เขาตายนะครับคือประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือถ้าโดน smash นี่คือตายแน่นอนครับ นี่ผมก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเอาแหลกครับ <laughs> แหลกอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้โอ้ มามามาต่อครับโอ้โหโดน smash หลังครับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วจะพลิกได้ไหมเนี่ยนี่ไง Shadow Sneak ไปครับ ไงล่ะเอิ้งมาสิว่าแวบมาข้างหน้านี่เราต้อง เขาเรียกว่าลอยก่อนครับลอยด้วยโอ้ยเป็นกำแล้วก็โง่เข้าไปข้างในอีก <laughs> นี่ยับครับ เตะ Water Shuriken ครับ เราต้องค่อยๆต่อนะครับ ค่อยๆต่อครับเล่นอย่างใจเย็นครับ เป็นนินจาที่ต้องเยือกเย็นนะฮะ นี่ นั่นคือท่าแจ๊บนะครับ อืม Shadow Sneak กันได้ยังไง ยังไงนี่แหละเราต้องพลิกเว้ย ร้อยกว่าโดน smash นี่คือตายห่าเลยเนี่ย <laughs> เหมือนเรามีเลือดอยู่แค่ ฮิตเดียวอะถ้าเกิดเราโดนท่าพิเศษหรือท่า smash เข้าไปนี่คือ ตายครับ Water Shuriken Water Shuriken วิ่งเข้าไป Shadow Sneak มามา อะไรเอ้ย โอ้โห Water Shuriken นี่ smash บนไงล่ะเจอคัดเข้าไปตามตาม อือมาคัดต่อ smash ล่าง Water Shuriken เอ้ยเอ้ยไม่ jab jab Fury Sweep ครับ Water Shuriken ตรงนี้ละเออเยี่ยมครับโอ้โหพลิกครับ <laughs> คิดดูตั้งแต่เปอร์เซ็นต์ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะที่เราเหลือชีวิตเดียวอะเราตีเขาประมาณสองชีวิตตาย <laughs> เท่จริงๆครับกินนินจาหรือเกโคงะนะครับ เอาละเรามาเข้าสู่รอบที่สองครับ เจอกับชิคครับ ชิคเป็นตัวละครในเรื่องของ The Legend of Zelda นะครับ อืม ผมไม่รู้เนื้อเรื่องมันนะ ก็เอาง่ายๆคือศึกเนี้ยเป็นศึกของนินจาทั้งคู่ครับ แต่ว่าถ้าถ้าพูดถึงความน่าใช้อ่ะนินจาตัวไหนดีกว่ากัน ผมผมก็ต้องให้ชิคครับ เพราะว่าชิคนี่อยู่ในระดับเอ่อ top tier นะครับ แต่ว่าเก็คโคงะเนี่ยมันไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งขนาดนั้นจนสามารถเอาไปแข่งเป็น Tournament อะไรอย่างนี้ได้นะครับ ก็ชิคเป็นตัวยอดนิยมนะครับ บอกเลย ก็มีคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นผู้เล่นนะครับ ระดับโปรนะครับ ก็เล่นชิคเป็นตัวตัวละครหลักเป็น main เลยนะครับ ก็ชนะมาหลายรายการแล้ว แต่ผมก็เล่นเป็นนะชิคเนี่ย <laughs> แต่ก็ผมรู้สึกว่าผมเล่นเกมของถนัดกว่า ก็ดีไป โอ้โห Water Water Shuriken เขาเขาก็มีนะครับ แบบปาระยะไกลนะคืออะไรเขาปาน่าจะเป็นด้ายนะ ด้ายหรือเข็มนี่แหละ Water Shuriken ครับ ผมว่าชิคคนนี้ดูไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ครับ ผมว่าผมเล่นเองน่าจะเข้มกว่า ไม่ Fury Sweep ไปครับ Water Shuriken ไงไงไงล่ะ ดัก ดักด้วย Water Shuriken Water Shuriken โอ้โห สแปมได้สบายๆแล้วเนี่ย ต่อด้วยคัทครับ มีแหลกๆหน่อย อืม low kick ไม่ได้ครับโดนจับครับ โอ้ตามด้วย somersault ครับ อืมมามาเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าคือตัวของชิคเนี่ยเขามีน้ำหนักเบานะครับทำให้เอ่อ smash ค่อนข้าง ค่อนข้างง่าย แต่ว่าเขาเร็วครับ มันกะลำบากเหลือเกินหนียังไง โอ้โดนเตะครับ โอ้ยโดน smash ล่างเข้าไปครับ Waterfall ขึ้นมาเอ้ยพาได้มาเหรอ เข็มมาเหรอ โอ้เดาทางยากครับผม นี่ไง นี่ไง ได้สักทีเถอะ มาหนึ่งชีวิตแล้ว อืมแลกกันดิแลกกันดิ ในระหว่างที่เขาเริ่มตั้งแต่ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ เราต้องรีบๆจัดการจัดการให้ได้มากที่สุดนะครับ เก็บเปอร์เซ็นต์ให้ได้มาก เพราะว่าพอเราตายปุ๊บเราก็จะศูนย์เปอร์เซ็นต์ใหม่ เราต้องรีบเก็บรายละเอียดนะครับไม่ โอ้โห หลุด หลุดอาการแจ๊บได้ไงวะเนี่ย นี่นะ smash ล่างครับไปครับ smash ล่างไม่ได้ Water Shuriken Water Shuriken อืม ผิวมากเลย คือ ผมเขาเล่น safe มากครับ คือเขา roll คือการสไลด์ตัวไปข้างๆบ่อยมากครับ เห็นไหม แบบรักษาระยะเหลือเกินเหมือนเขา เขาจะค่อยๆตอดเหมือนเรานะครับ แต่ไม่ตอดหน้าเกลียดเหมือนเรา <laughs> เพราะเรา Water Shuriken Water Shuriken ไม่ jab เข้าไปครับ Water Shuriken โอ้โห somersault มาครับโอ้ปิวไกลครับร้อยกว่าแล้วอย่างนี้โอกาสโดน smash สูงครับ Shadow Sneak ไง ดักดีกว่าไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้เราต่อได้ถือว่าประสบความสำเร็จตอนนี้ละเออเรียบร้อยครับ โอ้โห ออก stage ไปเลย เออเนี่ยแม่นไหมล่ะ เนี่ย เท่จริงๆ นี่คุงฮะ เออ ใครที่สงสัยว่า อ้าว แล้วเกมพวกนั้นมันไม่มีร่างนี่เหรอ เออร่าง synchro นะครับ ที่ซาโตชิใช้ มีครับ มีมีมี แต่ไม่มีในเกมนะ หมายถึงว่าเราจะสามารถลง mod ได้ครับ ผมเคยลงไว้แล้ว ก็ดูดีครับดูดี เดี๋ยวครั้งหน้าจะลงให้ดู เท่มากๆครับ อ่ะครับ ตอนนี้รอบรองครับ เข้ารอบรอง semi-final ครับ เจอกับล็อบครับ หรือโรบอทครับ ตัวนี้ผมไม่รู้มาจากเรื่องอะไรอ่ะ <laughs> มันเป็นตัว มันเป็นตัวอะไรดีวะ เออผมไม่ค่อยเห็นมีคนใช้เล่นนะ แต่เป็นตัวที่แปลก แปลกมากๆครับ มาดูลักษณะการเล่นของเขากันครับ ความน่ารำคาญของเขาจะอยู่ที่ตรงตอนที่เขาปล่อยเลเซอร์จากตรงตานะครับ ซึ่งมันจะสามารถเก็บและมันก็จะสะสมจะชาร์จได้อ๋อโดนจับครับ อือหือโดนยิงอีก ไม่ โอ้โห ยิงบ่อยมากครับ แล้วก็ ผมว่าเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรวะ การเคลื่อนไหวของเขานี่ ไม่ไม่เขาเรียกว่า recover เออ recover เขา recover เขาดีอ่ะ แบบการฟื้นตัวในในตอนที่อยู่นอก stage อะไรอย่างเงี้ย มา โอ้โห โดนจับอีกแล้วครับ โบแหลกแหลกแหลก ไม่แน่คัดเข้าไป แทงเข้าไป ไม่เตะซ้ำเตะต่อครับ ไม่คัดหน้าไป smash หน้าครับ บินเหรอ บินเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน รอก่อน โอ้เหมือนกันเดาผิดทางครับ Water Shuriken ไม่โดนครับ อืม นี่คัดดักครับ ตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละ เออ ไงล่ะ เห็นภาพในอนาคตเลยครับว่าเขาจะต้องร่อนมาข้างหน้าเราครับ นี่ใส่เข้าไป Water Shuriken Water Shuriken ไงล่ะระยะเผาขน อืม โอ้ โดนจับครับ โอ้โห เขารอให้เรากดหลบนะฮะ หลบเสร็จแล้วเขาก็ตีต่อ ผมผมละเกียดลูกข่างมันจริงๆ นี่เตะเข้าไปครับ Water Shuriken จับไม่ได้ อือหือ Shadow Sneak ไม่โดน เรายังชาร์จไม่แรงพอครับ ไม่จับขึ้นครับ combo ต่อไม่ได้ครับ โดนสวนกลับมา นี่ก็ผมก็เสียวเลเซอร์มาจริงๆ โดนทีน่าน่าจะโดน smash อะ นี่ชาร์จเข้าไปครับ smash หน้า โอ้ยไม่ทันครับ โอ้ย เฉียดขาไว้หน่อย โอ้โอ้พอพอพอยาใจเย็น <laughs> แม่งโคตรทรมานเลย ไม่ร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็สู้เว้ย โอ้ยโดนสวนกลับมาแล้ว ยิงหลบได้ยังไงล่ะ ยังไง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่หกสิบแล้ว รักษาเลือดหน่อยเพื่อน เปอร์เซ็นต์นายเยอะแล้ว โอ้โหโดนสวนกลับมาครับ Water โอ้ยเคาน์เตอร์เกือบกด เมื่อกี้จะกด Water ไปกดเคาน์เตอร์งั้น โอ้ อือหือ ถ้าจับทุ่มลงของเขาครับทำให้เรา smash ได้ครับเอาทำอะไรอ่ะ อ้าว เอ้าชนะเฉย <laughs> เขาพลาดครับเมื่อกี้ อ้าว ชนะเลยครับ เกมของเราของเรา ไม่ตบมือกวนกวนกวนแล้ว <laughs> ตบโคตรรัวเลย เข้ารอบชิงแล้วครับตอนนี้ รอบชิงเจอใครวะ แพ็กแมนหรือว่าลิตเติ้ลแม็กครับ แพ็กแมนตกรอบครับ เจอกับลิตเติ้ลแม็กครับ ลิตเติ้ลแม็กนะครับ มาจากตัวละคร เอ่อ เรื่อง อะไรวะ พันช์พันอะไรสักอย่าง พันเอา ผมว่าตอนเด็กๆ ทุกคนน่าจะเคยเล่นนะครับ ที่ มันอยู่ในมุมมองมุมมองที่หนึ่งอ่ะ แล้วเราก็เห็นน้ำหมัดตัวเองใช่ป่ะ แล้วก็ต่อยศัตรูอ่ะ เครื่องเกมเก่าๆอ่ะ โอ้ ทวิตทีวี ผมว่า เขาน่าจะเล่นออก stream ในต่างประเทศนะ อันเนี้ย น่าจะเล่นเก่งด้วย โหลิตเติ้ลแม็กนี่ ผมไม่เคยเจอ คนเล่นเท่าไหร่อ่ะ แบบจับทางได้ยากมากครับ แต่ผมเคยเล่นลิตเติ้ลแม็กนะ มันมันเก่งมากอ่ะ มันจะเก่งในบน stage นะครับ แต่ว่านอก stage มันจะกากาก <laughs> โอ้โดนเคาน์เตอร์สวนกลับมาครับ ไม่ไงเคาน์เตอร์เสริมบ้างครับเสาที่จูครับ โอ้ อืมโอ้โห ถ้าต่อยเขามี armor ครับ ดุดันมาก นี่ชาโนสมิธสวนกลับไปครับ มา Water Shuriken โอ้ย คัดล่างครับ แต่โดนเคาน์เตอร์สวนกลับมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม โอ้โหมัน มันแรงมากครับ แต่ว่าตอนระหว่างมัน smash เนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมันมันจะไม่ชะงักอ่ะทำให้มันสามารถ smash ได้ต่อ นี่ ไป ตายไหม ไม่ตาย โอ้ แม่งเลย โดน เค โอ ครับ เป็นหมัดที่แบบ เลือดประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ โดนต่อยเดียวตายครับ ออก stage เลย โอ้ย สู้ยากมากครับ โอ้นี่โดนต่อยไปโอ้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่า จะเท่าใครก็เอ้า ชิบหายครับ โอ้ แพ้ครับ เก่งมากครับ Little Mac คนนี้เก่งมากๆ และเชื่อว่าเขาน่าจะเป็นผู้เล่นโปรคนหนึ่งนะครับ แล้วออกทวิตทีวีครับ โอเคครับ ต้องขอตบมือจริงๆครับ เก่งจริงๆ อืม ใน Tournament นี้นะครับ เราก็จะได้ที่สองนะครับ สำหรับ Tournament เนี่ย เมื่อเราชนะอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะไม่ได้อะไรเลยครับ แต่ว่าเราจะได้ค่าสถิติมานะครับ แบบว่าสามารถจะโชว์เพื่อนได้ครับ เอ้ย เราสามารถ เอ้ย เราเป็นแชมเปี้ยนใน Tournament หนึ่งนะ อะไรเงี้ย เหมือนเก็บสถิติ ชนะแชมเปี้ยนหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งนะฮะ ก็ ก็ไม่มีอะไรมาก มีแค่นี้จริงๆ แต่มัน แต่ระบบ Tournament เนี่ยเป็นอะไรที่สนุกมากครับ มันดู มีการแข่งขันอะไรเงี้ย ตอนนี้ผมก็เป็นได้แค่ที่สองนะครับ การโชว์เล่นเกมของได้จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกด ไลค์ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมา ใครที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ